สวัสดีครับครับผม Bankgarmo เกม caster ผมนาวอยู่ใน cast เกม Five Nights เกือบจะ Friday Five Nights at Freddy's fangame Inside My Head Part สอง แบบ demo ครับผมนะ เกมนี้ผมรู้สึกสนใจเพราะว่าเห็นคำอธิบายมาว่ามันเป็น Five Nights in โรงเรียน ซึ่งเราไม่เคยเล่นมาก่อนใช่ไหม Five Nights Freddy แบบที่เล่นในโรงเรียนทำไมถึงไปรับมือในโรงเรียนก็ไม่รู้นะเพราะว่าน่าสนใจก็เลยว่าจะมาลองดูมันแปลกใหม่ดี รู้แค่นั้น นอกนั้นก็ไปหาเอาเองในเกม <laughs> นะครับผมนะ แต่เปิดมาหน้าแรกนี่มันก็บอกวิธีการรับมือมาค่อนข้างชัดเจนนะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามานั่งอ่านกันก่อนละกัน อ่านแล้วจำได้ไหมค่อยว่ากันอีกที โอเคมา ทั้งสองฝั่งคุณจะเจอสอง Control Panel อันนึงอยู่ทางขวา Control พลังงานไฟฟ้าในตึก ส่วนอันทางซ้ายคือ Control Shock ถ้ามีอะไรมากวนคุณจากประตู ให้ตัดไฟโดยใช้ Control Panel จากด้านขวา ถ้ามีอะไรมากวนคุณจากด้านซ้าย ก็ให้ Control Shock เพื่อหลอกมันให้มันหนีไป ทำอะไรไม่ได้แค่ทำให้หลอกเฉยๆโอเค คุณต้องทำให้ตึกนี้เป็นอะไรที่ peaceful คือร่มรื่นสงบสุขในแบบที่เป็น professional ด้วย ให้ชัวร์ว่าจะไม่มีใครเข้าหรือออกในระหว่างที่คุณเฝ้ายามอยู่ คุณจะมีมอนิเตอร์อืมซึ่งจะมาพร้อมระบบ Camera System มีสัญญาณเตือน Security แล้วก็มีระบบช่องแอร์ ถ้ามีอะไรหรือใครมาทำการเปิดสัญญาณ alarm สัญญาณเตือนให้ดังขึ้น คุณต้องไปเช็คในพื้นที่นั้น เพื่อหาว่าการเคลื่อนไหวอยู่ตรงไหน แล้วก็ไป reset สัญญาณเตือนนั่น ให้ระวังต้องให้เร็วแล้วก็ให้ได้ดีที่สุดตอนที่จะ reset สัญญาณ เพราะว่าจะมี limit เวลาให้ ยี่สิบ วิเท่านั้นก็นานนะ <laughs> เอาจริงก็นานอยู่ คือสัญญาณดังต้องรีบหาภายใน ยี่สิบ วิโอเค เมื่อพูดถึงระบบช่องแอร์ก็แค่ reset ตอนที่มัน error หรือว่าฉุกเฉิน แต่พลังงานคุณจะมีจำกัดโอเคครับผมนะ จำไม่ได้แล้ว <laughs> เยอะเกิน คือน่าจะมีแค่คืนเดียวเลยบอกมาทั้งหมดเลย แบบ demo ใช่ไหมเออ ก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดมีอะไรมายุ่งประตูให้ตัดแสง Control Panel ด้วยมือขวาด้านขวาเรา ถ้าเกิดว่ามีอะไรด้านซ้ายก็ช็อตด้วยมือซ้ายแล้วมั้ง ไม่ได้ด้วยเมาส์แหละ ด้านซ้ายเออ นะ นอกนั้นก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วก็ดูกล้องแล้วก็ช่องแอร์ ลองดู <laughs> นะ เล่นเลยใช่ไหมมีหน้าเมนู ตัว demo จริงๆ ไม่มีแม้แต่เมนูแต่ก็โอเคไหม มาดูว่าจะเป็นยังไงครับผมนะ Five Nights at โรงเรียนเรียบร้อย Night One Are you ready for round two คืออะไรจะว่าไปนี่เป็นเกมภาคสองนะจะว่าไปโห มันมีอะไรเยอะแยะเลยท่าน เดี๋ยวผมขอ โห มันจะมีพลังงานตรงนี้ด้วย เอาตรงนี้แล้วกันนะ ข้างบนนี่เป็นแบต อืม โอเค นี่ก็คือด้านซ้ายกด Control Shock ด้านขวาทำอะไรยุ่งประตูแล้วก็ตัดตรงนี้ก็คือถ้าเกิดมีอะไรมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัดนี่ คิดว่าด้านซ้ายทำไมมันหันยังช้าแล้วเนี่ย เออถ้ามีอะไรมาโผล่ตรงหน้าต่างด้านซ้ายหรือว่านี้ป่ะเออโอเค แล้วน่าจะมี cooldown แต่ละรอบพลังงานมีจำกัดนี่ถ้าใช้ไฟบ่อยๆอาจจะแย่นี่ไง ไฟว์ไนท์แอทโรงเรียนนะผมนะ เรามาสำรวจโรงเรียนเลย <laughs> โรงเรียนจริงๆนะห้องยงห้องยิมห้องเรียนอะไรที่แบบโห ห้องเรียนนี่แบบญี่ปุ่นอยู่ป่ะผมรู้สึกเออโอะอะไรเนี่ย motion control ยังไม่เจอ motion การเคลื่อนไหวโอเคเราต้องมาคอยดูตรงนี้เหรอว่ามีการเคลื่อนไหวจากที่ไหน โอ้ shit reset alarm ก็คือเราต้องหาให้ถูกใช่ไหมแล้วกด reset alarm ต้องหาห้องที่มันมี alarm ไม่เจอโอเค เคลตีหนึ่งแล้วผมนะยังไม่เจอตัวอะไร ระบบมันมีอะไรที่เยอะแยะมากต้องใช้ความคุ้นเคยในการจำว่าไปช่องแอร์มีตรงไหน ช่องแอร์มันดูตรงไหน ตอนนี้ยังไม่มี motion detect ก็คือยังตรวจสอบความเคลื่อนไหวไม่ได้ เขาบอกช่องแอร์ช่องแอร์นี่คืออะไรมีตรงไหน West Corridor East Corridor แล้วช่องแอร์มันดูตรงไหนอ่ะ บอกมีระบบช่องแอร์ด้วย แต่ไม่รู้จะเข้าไปดูยังไง เออเออมันบอกมีระบบช่องแอร์ มันตอนแค่ตอนมันเขาเรียกว่าอะไรนี่ ventilation control อ๋อ อันนี้คือถ้าเกิดว่ามันพังแล้วเราค่อยมาซ่อมตรงนี้มั้งนี่คือระบบช่องแอร์ นี่คือ motion detector โอเค ตีหนึ่งกว่าแล้วผมน่าจะเห็นตัวอะไร ต้องคอยปิดกล้องมาดูด้วยว่าซ้ายขวามีอะไรหรือเปล่า ถ้ามาทางซ้ายก็ช็อต มาทางขวาก็กดนี่ เดาไม่ยากอะไร motion detector ยังตรวจไม่เจอตัวการเคลื่อนไหวทั้งสิ้น ยังไม่เห็นสักตัวว่าตัวไหนจะมา ตัวที่เราต้องเจอคืออะไรก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันไม่มีหน้าเมนูให้ตัวได้เห็นหน้าตัวที่จะมาหลอกก่อนเลย เออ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 มีมีสัญญาณเตือนป่ะนี่นี่นี่ error โอเค โอ้โอ้เสียงนั้นคือเราซ่อมแซมช่องแอร์อะไรไง เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะอยู่ที่หูขวากูเนี่ย ไม่เห็นมี motion detector ตรวจจับการเคลื่อนไหวไม่เจอ แต่ทำไมได้ยินเสียงอะไรทางขวาท่านได้ยินปะโอ้มาแยะทำไมช่องแอร์มันพังบ่อยจริง ถ้าเกิด motion detect ต้องหาการเคลื่อนไหวให้เจอ แล้วก็ reset alarm ก็คือถ้า motion detector เจอการเคลื่อนไหวปุ๊บก็หาเลยใช่ไหม ไม่ต้องรอให้สัญญาณดังหรืออะไร ตอนนี้ motion detector ยังตรวจไม่เจออะไรผม เนี่ยถ้าเกิดว่า motion detect หากล้องที่มี motion detect แล้ว reset ทันทีโดยไม่ต้องรอสัญญาณดังนั่นไง โอเค อ่า ที่ไหน ที่ไหน ไม่รู้ โอ้ นี่ป่ะ นี่ป่ะ เห็นมันอยู่อะใช่ป่ะ กูถูกป่ะวะ โอเค ไม่เจอ motion และน่าจะถูกมั้ง ในนั้นนะผมนะไม่รู้ตัวอะไรตรงนั้น โอ้ ซ่อม motion detector มันมี A B C แล้วกดเลือกด้วยไหมไม่เกี่ยวใช่ไหมอ๋อ A B C นี่ A B C คือบอกว่ามันเป็นตำแหน่งไหนแน่เลย A ก็คือห้องที่ขึ้นว่า A บา B ก็คือห้องที่ขึ้นว่า B ส่วน C นี่ไม่รู้ว่า C น่าจะเป็นอะไรที่มันไม่มีทั้ง A ทั้ง B ให้เดา เนี่ยเวลามันขึ้น motion detector มันจะขึ้นสีแดงมาหนึ่ง ถ้าขึ้นเป็น C ก็คือเป็นหนึ่งใน C โอเค มันอยู่ที่ C มันก็ต้องเป็นห้องหนึ่งในอ่านี้ cam ศูนย์เจ็ดไม่ใช่อ่าวัดดานี้อ่าห้องไหนวะ อันนี้หาไม่เจอจริงอ่า reset alarm ไม่ได้ what the fuck เออมันมันตรงไหนอะ C C ห้องไหนวะ C C คือห้องไหน C มันอยู่ห้องไหน โอ้ยกูตายกูโดนอะไรไม่รู้กูงง อืม สัญญาณดังก็เลยตายครับผมนะ โอเคผมขอปรับอะไรแป๊บนึง <laughs> ก็ยังงงๆนะวิธีเล่น คือเมื่อสัญญาณดัง ต้องหา where movement what detect จะหายังไงอะผมอ่าน motion detector ไม่เป็น <laughs> จะรู้ได้ยังไงว่าห้องไหนที่มันโดนอะไรเงี้ย อันนี้งงจริง ต้องดูตรงตำแหน่งไหน เดี๋ยวผมรอบนี้ผมจะพยายามดูความแตกต่างระหว่างกล้องต่อกล้อง คือสัญญาณดังปุ๊บนี่ต้องแบบว่าเปิดกล้องรัวๆแล้วดูว่าอะไรมันโดดเด่นขึ้นมา คือจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหน เกี่ยวอะไรกับ A B C ที่ผมคิดไว้ป่ะจะไม่เกี่ยวอะไร <laughs> คือถ้ามันมีตัว C อยู่ต่อหลังด้วยผมจะรู้เลยมันหมายถึง C แต่ผมรู้สึกอาจจะไม่เกี่ยวแล้วมั้ง มันเปลี่ยนเป็นเนี้ยมันผมไม่รู้ผมต้องนั่งปรับอะไรปรับไม่น่าจะเกี่ยว คือจะรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนคือห้องที่สัญญาณดัง มันจะมีสีแดงๆตรงนี้อยู่ แต่ว่ามันก็มีแทบทุกห้อง หรือผมมองพลาดรอบนี้จะพยายามตั้งใจมองอะไรกัน แต่ว่าซ้ายขวาหน้าห้องนี่ไม่ค่อยจะมีใครมาเลย อืม quickly find camera where motion what detect แล้วจะรู้ไหมล่ะว่าที่ไหน <laughs> เฟยเนี่ยคือถ้ารู้ว่ามัน detect อยู่ที่กล้องไหนก็จะดีแล้ว <laughs> ไม่รู้จะอ่านค่ายังไง แต่ตอนแรกผมกดถูกใช่ไหมตอนแรกอะมันอยู่ตรงนี้แล้วผมก็กด เออกดถูกได้ยังไง <laughs> ก็ไม่รู้ มันแลดูมีหลายๆอย่างครับผมเนี่ย แต่คือแบบก็โอเคนะ ก็อย่างผมบอกไปว่าได้มารับมือในโรงเรียนนี่มันแปลกดี อีกหน่อยก็จะมีรับมือในห้องน้ำอะไรเงี้ย <laughs> แปลกๆมา เป็น demo ที่น่าสนใจผมนะ ถ้าเกิดว่าผมรู้วิธีเล่นนะจะมัน ตอนนี้เราค่อยๆเรียนรู้กันไปก่อน ว่ามันจะประมาณไหนยังไง ตีหนึ่งเหมือนจะไว บนกระดานเขียนว่า Are you ready for round two Are you ready for round two จะได้เป็นหนึ่งในคำของภาคหกใช่ไหม แล้วก็น่าจะหมายถึงว่าพร้อมสำหรับรอบสองหรือยังไม่หมายถึงว่าเนี่ยคือภาคสอง ซึ่งผมไม่เล่นภาคแรกเลย <laughs> พร้อมจะเล่นภาคสองหรือยัง ไม่พร้อมภาคแรกยังไม่เล่นเลย <laughs> รอสัญญาณดังก็แล้วกัน คือกล้องอ่ะเราต้องรอสัญญาณดังใช่ไหมว่าจะเป็นแอร์หรือว่าสัญญาณ ไม่จำเป็นต้องเช็คบ่อยๆถ้างั้น ช่วงนี้ใช้เวลาดูซ้ายดูขวาวนไปวนมาเรื่อยๆ ตีสองแล้วน่าจะเริ่มมาแล้ว โอ้เนี่ยเสียงอะไรวะ เสียงจากหูขวาท่านได้ยินปะ มันมีใครอะไรไม่รู้มากระตุกกระกักอยู่ตรงหูขวากูเนี่ย รู้สึกว่าปิดไฟไปไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ อืม มีอะไรมันประตุกประปักตัวบอกมันไม่มีประตูมันแค่ได้ยินเสียงน่าจะไม่เกี่ยวใช่ไหมมันน่าจะแค่หลอกด้วยเสียงเฉย ตอนนี้สัญญาณยังไม่ดังเลยผมนะทั้งแอร์ทั้ง motion detector นานไปปะวะ <laughs> ตีสองแล้วนะ โอ้มาแล้วโอเคเนี่ยสัญญาณดังโอเคทีเนี้ยมันห้องไหนมันจะรู้ได้ยังไงว่าห้องไหน เห็นไหมทุกอย่างมันเหมือนกันหมดไม่ได้ต่างกันเลยอ่ะ มันบอกนี่ป่ะเนี่ยเหรอ reset ได้แล้วเออ reset คือมันไม่บอกไงเป็นห้องไหน เออ คือผมเห็นหน้าเนี่ยเลยลองกดดูคือมันไม่มีความต่างบอกเลยว่าเราควรจะกดที่ห้องไหน กดที่ห้องที่มันมีอย่างเดียวเหรอ คือแบบผมงงตรงระบบ motion detect มากว่าจะดูยังไงถึงจะรู้ คือถ้าเกิดอะ ถ้าเกิดจะกดแค่ โอ้เดี๋ยว ตีสามแล้ว ถ้าจะกดแค่ว่าตัวมันอยู่ตรงไหนมันก็จะง่ายอยู่เนี่ยตัวมันอยู่ตรงนี้ reset ไม่เกี่ยวเห็นไหมรอบนี้ไม่เกี่ยวแล้ว ทีนี้มันต้องไปที่ห้องไหนล่ะ เออหาอยู่หาอยู่ครับหาอยู่ครับเออนี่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  reset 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 ไม่ใช่เหรอก็ถูกแล้วไม่ใช่วะ The fuck นี่นี่นี่ด้วยโอเค หรือต้อง reset ทุกตัวเลยวะที่มี คือไม่ใช่แค่ตัวเดียว ผมว่าเราต้องเปิดหาเองถ้างั้นเออเราคงจะบอกไม่ได้เราต้องเปิดกล้องแล้วหาเอง หาตำแหน่งของทุกตัวแล้วกดให้ครบทุกตัวถ้างั้น น่าจะเป็นอย่างนั้น มันจะไม่บอกว่าเป็นกล้องไหนเราต้องดูเองว่ามันอยู่ตรงไหนเราก็กดเอา ไปยังไง อืมถ้ามันยังไม่ดังมันก็กดอะไรไม่ได้เนาะเรามันดังให้กดโอ้ได้ไงโอเค กดนี่หนึ่งอันโอเคอ่าหาอยู่หาอยู่เออช่องแอร์พังเดี๋ยวซ่อมนี่โอเคเอ่อเอ่อนู่นมีตัวหนึ่งเรียบร้อยครบโอเค เราก็ reset ให้ครบครับผมเนี่ย แต่แบตจะหมดแล้วแบตมุมซ้ายบน ตีสี่มันเริ่มมารัวผมเนี่ย ใช่ไหมเราต้องกดให้ครบทุกอันโอเค motion detector กดแม่งทุกตัว โอ้ฉีดโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวปิด เรียบร้อยโอเคฮึบขึ้นมาหาต้องหานี่ต้องหานี่เออมีอะไรสิบวิสิบปุ๊บโอเคได้แล้วโอเคซ่อมนี่โอเคฮึบ มีอะไรไหมด้านซ้ายไม่มีโอเคโหเมื่อกี้แม่งมาพร้อมกัน เดินมาตรงประตูแล้วก็มีสัญญาณมาดังโหยสัญญาณมีเวลายี่สิบวิแต่ว่าถ้าเกิดทำอย่างอื่นด้วยนี่เวลาไม่ค่อยพอต้องรีบกด ผมจะกดอะไรไม่ได้ถ้าเกิดไม่ขยับโอเค พอเข้าใจแล้วด้านซ้ายยังไม่เคยเห็นเลยนะมันจะมาตอนไหนตีห้าแล้วเนี่ยทำเล่นไป ช่องแอร์นี่ reset ไว้เอาไว้เลยได้วะเนี่ย <laughs> จะไม่ต้องนั่งคุม จริงว่ากดแค่แป๊บเดียวนะช่องแอร์ดังปุ๊บกดได้เลยถ้าไวพอก็โอเค ตีห้าผมเนี่ย โอ้มาแล้วโอเคอ่า อ่านี่หนึ่งอันเอ่อแล้วก็อะไรอีกเอ่อช่องแอร์ซ่อมก่อนโอเคมานี่เอ่ออยู่ไหนเอ่ออยู่นี่ชึบเรียบร้อยครบ อืมต้องกดดับสัญญาณให้ครบทุกอันที่มีหุ่นอยู่ น่าจะเป็นอย่างนั้นด้านซ้ายไม่โผล่เลยนะ <laughs> ตีห้าแล้วเนี่ย อืม โอ้มาเยอะอืมมาบ่อยยังวะตรงนี้หนึ่งอันอ่ะเอาหมดเลยเหรอโอเค <laughs> คือจะกดแม่งให้หมด ทุกกล้องที่มีหุ่น โอ้มาเยอะอืมนี่หนึ่งอันนี่มีเยอะกดไปก่อนโอเคแล้วก็เลื่อนหาอันนี้มานี่ปึ๊บเรียบร้อย Night complete เรียบร้อยครับผมเนี่ย แต่ว่าด้านซ้ายมันไม่โผล่มาทั้งคืนเลยนะมันตัวอะไรว่าด้านซ้าย Night complete โอเค จบแล้ว เอามี Play Night สองมายังไม่จบนี่ Play Night สองชีดอ่ามาอีกสักหน่อยก็แล้วกัน พูดตามตรงก็ยังคงงงครับผมนะว่ามันยังไงอะไรกันแน่ แต่รู้สึกว่ามันเป็นตัว demo มากๆ ขนาด jump scare ก็ยังไม่มีรู้สึก <laughs> เพราะตอนผมตายนี่คือมัน game over ดื้อๆใช่ไหมไม่เห็นฉาก jump scare มันมีฉาก jump scare บอกว่าตัว demo นี้ เน่ไม่แน่ใจ แล้วคือไม่มีวิทยุวิทยุอะไรเลยผมเนี่ย เปิดมาก็รับมือได้ดีมันก็มีโทรศัพท์แหละคิดว่าตัวเต็มคงจะมี control มาถ้างั้น มันเป็นอย่างที่ผมทำไหมถ้ามันเป็นอย่างที่ผมทำนี่ก็มันก็ค่อนข้างจะยากอยู่ มันจะลนตอนหากล้องนี่แหละเวลายี่สิบวิมาแล้วโอเคเจ็บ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 ส่วนใหญ่จะมาตรงนี้ก่อนเรียบร้อยโอเค ประเด็นคือ motion detector ไม่ได้ช่วย <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันน่าจะบอกซะหน่อยว่ามันอยู่กล้องไหนได้อะไรแบบนี้เออไม่ใช่ว่าเราต้องมานั่งหาเอง มีไว้ทำเพื่อหรือผมอ่านไม่เป็นว่าจะอ่านไม่เป็นก็ได้นะเพราะจะง่าวเอง ถ้าผมง่าวเองทุกท่านก็บอกผมในกล่องคอมเมนต์แล้วกันว่ามันมีวิธีดูไหม ผมอาจจะดูไม่เป็นนี่เฉย <laughs> ถ้ามีก็โอเคอาจจะเล่นได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้ครับ โอเคมาเอาอันนี้ก่อนเพราะมันมาบ่อยโอเคแล้วก็ดูอันอื่นโอ้มีอันนี้ด้วยปิด alarm ยังไม่จบมีอีกเออ อยู่ห้องไหนวะ เฮ้ยโอเค อ๋อลืมมานี้วนรอบเลยเค เมื่อกี้วนรอบทุกกล้องรอบหนึ่ง ยี่สิบวิค่อนข้างจะนานอยู่ แต่ต้องหายครบทุกตัวคือถ้าไม่ลนนะพอไหวแต่เสียวจะลนนะดิ โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวปิดนี่โอเค นั้นก็เออเปิดเปิดเอ้ยต้องเปิดนี่ก่อนโอเคเออมาที่นี่โอ้แล้วก็เนี่ยเนี่ยตอนนี้แหละมันจะเริ่มยากเพราะว่าเราต้องมานั่งนี่โอเคเออนี่นี่นี่โอเค ฮูบ่อย ด้านซ้ายเหม็นใครมา รอบนี้คือมาสามอันพร้อมกันนะผมนะ alarm แอร์แล้วก็ด้านขวา แต่ยังพอไหว alarm นี่ไว้ท้ายสุดเลยรับมือว่าท้ายสุดเรารับมืออย่างอื่นก่อน แล้วก็ต้องวิ่งให้ทันโอเคนี่หนึ่งอ่าแล้วอันหนึ่งก็อ่ะไปแล้วเหรอโอเคเอ่อมานี่อ่ะซาโอเคหมด สัญญาณเอาเวเลกซ่อมแอร์โอเค อย่าให้ขาดอย่าให้ขาด มันอาจจะมี jump scare เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมผ่านหมดแล้วยังไม่เจอถ้ารอบนี้ผ่านเลยเดี๋ยวลองเล่นหา jump scare ดู <laughs> ไม่งั้นจะไม่ได้เห็น jump scare เลยเนี่ยจึ๊บปึ๊บปึ๊บ reset นี้ก่อนโอเคมานี่ได้ยินเสียงเออเสียงอะไร ใครไม่ใช้ห้องน้ำอยู่ด้านขวาหูวันเนี้ย what the fuck เดี๋ยวช็อตโอเคฮึบไปซ่อมแอร์ซ่อมแอร์ โอเคเรียบร้อยมีมี alarm ด้วยเหรอโหยหาเด้ยโอเคพออยู่ทันอยู่ เนี่ยใครไม่รู้มากดชักโครกอยู่หูขวาตัวบ่อยๆจอมแจมจอมแจมอย่างนี้ <laughs> <laughs> โอเค แต่จริงๆเราดูกล้องแล้วเช็คตำแหน่งของไอ้พวกนี้ไว้ด้วยดีกว่าระหว่างที่ไม่มีอะไร เช็คว่ามันไปอยู่ตรงไหนแล้วเวลาที่ alarm ดังเราจะได้กดได้ทันทีเออประโยชน์ของการเช็คกล้องก่อนก็คือ เราได้รู้ตำแหน่งของมันไว้ก่อนเลยว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้าง มันย้ายที่อย่างเฟรดดี้หายไปไม่รู้ไปไหนแต่ว่ามีอยู่ cam หนึ่งตัวหนึ่งตรงเนี้ยช่วง cam ห้า เอ นี่มีหลายตัวมาบ่อย แล้วผมก็จะเช็คดูว่าจะมีมันไปอยู่ตรงไหน จะได้เห็นเอาไว้แล้วเวลาจะปิดก็จะได้รู้เลยโอเคหลายตัวหายไป โอเคโอเคอันนี้เหมือนเดิมโอเคเรียบร้อย โอ้ปิดนี่ ชิลอ่ะ แต่ตอนมันมาซ้ายขวาคือมันแบบไฟกระพริบมันอะไรบอกให้เรารู้เด่นชัดมากมันไม่ได้แอบมาเลยเนี่ย ไม่ต้องกลัวจะเผลอมั้งเวลามาซ้ายขวาแม่งกระพริบกล้องกูเลย <laughs> ทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลย ผมนึกว่ามันจะแอบมาบ้างอะไรบ้างเลยเช็คบ่อยๆซ้ายขวาไม่ต้องเช็คบ่อยก็ได้เดี๋ยวมันมาก็รู้เอง <laughs> มาอย่างบ่อยโอ้ อ่านี่ ตัวไหนมันกดนี่โอเคฮึบ เนี่ยซ้ายขวามันมาทีมันก็กระพริบชิบหายวายป่วนโอเคนี่ป่ะอืม ไม่นะผมว่าผมพอจะเข้าใจ alarm มันน่าจะแล้วแต่ว่าตัวไหนกดมากกว่าไม่จำเป็นต้องกดให้ครบถ้าเกิดว่ากดโดนตัวที่เป็นคนทำ สัญญาณขึ้นมาก็คือจบเลย เออ แต่คือถ้าไม่ชัวร์ก็กดแม่งทุกตัวมันก็ยังไงก็ได้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าเอาจริงๆผมว่ากดโดนแค่ตัวที่มันทำสัญญาณดังก็พอแล้วอ่ะเออ อืมไม่เกี่ยวกับว่าจะกดให้ครบหรือไม่ขอแค่กดโดนตัวที่มันเป็นคนทำสัญญาณดังก็พอ ซึ่งมันก็มีอยู่หลายห้องใช่ไหมล่ะโอ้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  โอเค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 เดี๋ยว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 บอกว่าเดี๋ยวมันใจเย็นๆโอเค แหมมาสามสี่ตัวพร้อมกัน come on man โอเคผมว่าผมระลึกแล้วผมเนี่ยว่ามันยังไง ผมว่าผมเข้าใจ mechanic เกมนี้หมดแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ win ไม่ได้ยากนะ <laughs> ทางนั้นก็ไม่ได้ยากนะ เดี๋ยวเช็คตำแหน่ง ปัญหาคือแบตจะพอหรือเปล่าซ้ายบนยังยังพออยู่แหละ โอ้มายะโอเคตรงนี้มีคนมาบ่อยไม่มีรอบนี้ปิดนี่โอเค เออพอเข้าใจแล้วก็ไม่ได้ยากเลย <laughs> ต้องหาให้เจอว่าตัวไหนเป็นคนกดตอนนี้มีแค่ชิกะที่เหลือนอกนั้นหายไปหมดเลยไม่รู้หายไปไหนเสียงอะไรวะ ดีเสียงแปลกๆต้องเก็บมาก่อนโอเค เปิดกล้องนานๆกินแบตปะ มีชิกะอยู่ cam หนึ่ง เอ ห้า เอ โอ้เดี๋ยวจะปิดนี่ โอเคเปิดเปิด เปิดมาช่องแอร์ฮึบปึ๊บเรียบร้อยโอเคมาดูช่องนี้ชิกะหรือเปล่าน่าเป็นตัวชิกะไม่ชิกะไม่อยู่นี่อืมเป็นเป็นเฟดดี้เฟดดี้มากดโอเค เมื่อกี้ตัวที่กดคือเฟดดี้แสด เรียบร้อย โอ้ช่องแอร์อืม ชิวชิว come on man I got this man ตีห้าแล้ว ไม่แน่ใจ demo จะมีถึงคืนไหนนี่ปุ๊บมาอ่ะ ส่วนใหญ่มันก็จะโผล่แค่กล้องเดิมๆเท่าที่ดู <laughs> โอ้ มาแล้วเหรออ่าชิบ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 นี่ด้วยเหมือนเดิมอ่ะโห มาอยู่ที่กล้องเดิมหลายๆตัวเนี่ยมีตัวอื่นมาอยู่ด้วยกันมันเลยมีหลายสี <laughs> กดไปรวมอยู่ที่กล้องเดียวกันแล้วกดพร้อมกันอะไรอย่างนี้ เฮ้ยแบตจะหมดจะว่าไปเดี๋ยวผมเก็บไปแล้วกัน ตีห้านี่น่าจะยังไม่หมดเดี๋ยววะ reset alarm fuck มันอยู่นี่โอเคฮึบจอบซองแอร์ฮึบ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 โอเคเก็บ ตอนโอ้ฉีดเดี๋ยวนี้ก่อนโอเค มันยังไม่เมื่อไหร่มันจะหกโมงสักทีวะ <laughs> นานแล้วนะนานอยู่นะ ผมไม่กล้าเปิดกล้องแล้วไฟจะหมด ผมว่าตีห้ามันนานมากเลยนะอย่าโกงดูนะตัวว่าตีห้ามันนานไปไหมรอบนี้โอเค ไอชี้หาย <laughs> แต่ว่ามันนานไปแล้วนะ โอเคมีอะไรอีกไหม จะบอกนะมีห้าคืน นี่ไงได้ดาวแล้ว ก็จบเนาะเราได้ดาวจากมุมขวา Star for finishing demo เออดาวที่ได้จากการ finish demo เล่นจบแล้วโอเคผมนั่นคือ demo ใช่ไหม ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปล่า jump scare หน่อยละกัน หลักๆถ้าได้ jump scare น่าจะต้องให้มันมาจากด้านซ้ายไปก็ด้านขวา ถ้าเกิดว่าเราตายจาก alarm รู้สึกมันจะเป็นแค่หน้าจอแดง ผมจะเวลามันมาทางซ้ายหรือขวาจะปล่อยให้มันมาหลอกดู พิชิตแล้วผมนะโห ไม่อะไรเท่าไหร่นะ <laughs> มาแล้วมา come on อ้าว โอ้ย jump scare สวยอยู่นะ เออเท่อยู่ ค่อนข้างเท่เลยแหละเออกระโดดมาป้องเปิดหน้าใส่เอ้ยสวยอยู่นะ <laughs> แต่ก็โอเคผมนั่นคือการลองเล่น Inside My Head Part สอง Demo World หรือว่า Five Nights at โรงเรียนแบบ Demo ผมนะ เดี๋ยวรอตัวเต็มจริงแล้วค่อยมาต่อกันแล้วกัน ผมมองว่าระบบนี้เมื่อเข้าใจแล้วก็ค่อนข้างจะง่ายไม่ยากอะไรก็เล่นเพลินๆนะผมนะ แปลกใหม่ดีรับมือในโรงเรียน <laughs> โอเค ใครชอบคลิปนี้หรือกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่น fangame อีกก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะผมนะอยากผมเล่น fangame อะไรต่อก็ทิ้งไว้กับคอมเมนต์ล่างได้สำหรับนี้ก็ไปก่อน goodbye good night.